จังหวัดลพบุรีออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ วัดทะเลวังวัด ตำบลทะเลวังวัด อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจี สิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี นายวรวงศ์วรปัญญา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต ห้า จังหวัดลพบุรี คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการประจำจังหวัดลพบุรี ได้ร่วมกันออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อบริการประชาชน รับฟังปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วและตรงตามความต้องการอย่างแท้จริง นำความสุขรอยยิ้มมามอบให้กับพี่น้องประชาชนที่วัดทะเลวังวัด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทะเลวังวัด อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวฝากกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลทะเลวังวัด อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี และตำบลใกล้เคียงว่าขอให้ทุกคนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ที่อยู่คู่สังคมไทยมาช้านาน และเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชาติ และเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ขอให้อำเภอและหน่วยงานราชการในพื้นที่ดำเนินการเป็นแบบอย่างในการทำความสะอาดเพื่อให้บ้านเมืองมีความสะอาดเรียบร้อย หน้าบ้านหน้ามองนอกจากนี้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ต้องบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกันป้องกันดูแลตั้งแต่สถาบันครอบครัวสถานศึกษาและชุมชนเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ยั่งยืนซึ่งในครั้งนี้นะครับได้มีการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจากส่วนราชการต่างๆของจังหวัดที่มาร่วมให้บริการกับพี่น้องประชาชนโดยมีการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุมอบแว่นสายตาการทำหมันสุนัขและแมวและการบริการอื่นๆอีกมากมายซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการบริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมกันมอบเงินกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการอุปการะเด็กชนบทการมอบเงินสงเคราะห์ถุงยังชีพแก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมจากนั้นได้เยี่ยมชมกิจกรรมการบริการประชาชนของส่วนราชการต่างๆที่มาให้บริการประชาชนซึ่งโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจะหมุนเวียนไปตามอำเภอต่างๆเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้มีโอกาสในการบริการจากหน่วยงานราชการอย่างเท่าเทียมกัน